สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค
สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคคืออะไร
สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค คือสิ่งที่ผู้ซื้อทุกคนควรได้รับ เพื่อให้ซื้อของได้อย่างปลอดภัย ยุติธรรม และรู้เท่าทันสินค้าและบริการ
สิทธิพื้นฐานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศ 2552 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 4 พศ 2562 ได้กำหนดสิทธิผู้บริโภคไว้ 5 ประการ
สิทธิแรกคือ สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอ เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ
2 คือสิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา 3 คือ สิทธิที่มีอิสระในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ
4. คือสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย
และ 5 คือ สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าและบริการ
แล้วเราจะรู้เรื่องสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคไปทำไมล่ะ
การรู้สิทธิพื้นฐานของผู้บริโภค จะทำให้เรารู้จักปกป้องตนเอง เลือกซื้ออย่างมีเหตุผล ไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง และสร้างสังคมการค้าที่ยุติธรรมนั่นเองครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
วันนี้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องสิทธิของผู้บริโภคกันแล้ว สิทธิของผู้บริโภคก็คือสิ่งที่เราควรได้รับเวลาซื้อของ หวังว่าเด็กๆทุกคนจะเข้าใจเรื่องสิทธิพื้นฐานของผู้บริโภคกันมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย